สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.3 ที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ โดยจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 คือพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทย สมัยปรับปรุงและปฏิรูปประเทศไทยนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง ก็จะมี 1. การมีผู้นำที่ดีค่ะ โดยพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ตั้งแต่รัชกาลที่ 4 เป็นต้นมา ทรงมีความทันสมัย รู้ทันความเปลี่ยนแปลงของโลก และเห็นความสำคัญของการปฏิรูปประเทศ อย่างเช่น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษและดาราศาสตร์ ทรงติดต่อกับต่างประเทศอย่างกว้างขวางนะคะ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีความรอบรู้ การเสด็จประพาสต่างประเทศเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีและนำความเจริญมาปรับใช้ให้เข้ากับประเทศของเราค่ะ ต่อมาเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งสองพระองค์นี้จะทรงได้รับการศึกษาเป็นอย่างดีนะคะทำให้ประเทศไทยของเราได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ปัจจัยข้อที่ 2 คือที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ค่ะ ประเทศไทยเป็นรัฐที่อยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างเขตอำนาจของอังกฤษในพม่ามลายูนะคะ และเขตอำนาจของฝรั่งเศสในเวียดนาม กัมพูชาและลาวค่ะ ไทยจึงเปรียบเสมือนรัฐกันชนระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส ทำให้ทั้งสองชาติไม่ใช้กำลังหักหาญยึดครองไทย เพราะเกรงว่าอาจจะต้องปะทะกับอีกฝ่ายนะคะ ปัจจัยข้อที่ 3 คือ การดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ดี คือ รัฐบาลดำเนินการนโยบายต่างประเทศในลักษณะที่เป็นมิตร โอนอ่อนผ่อนตาม รวมทั้งแสวงหาพันธมิตร เช่น รัสเซียเพื่อมาเป็นคานอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศสนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงฉายร่วมกับซาร์นิโคลัสที่ 2 แห่งรัสเซียนะคะ ที่พระราชวังปีเตอร์ฮอฟ เมื่อคราวเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2440 ค่ะนะคะ ปัจจัยข้อที่ 4 คือ การสร้างความเจริญภายในและการลดความขัดแย้งภายในค่ะ เช่นการยกเลิกธรรมเนียมที่ล้าสมัย เช่นการหมอบคลานเมื่อเข้าเฝ้า เปลี่ยนเป็นการเดิน การหมอบกราบ เปลี่ยนเป็นการก้มศีรษะและถวายคำนับเป็นต้นค่ะ และการปฏิรูปกฎหมายและการศาลเพื่อไม่ให้ชาติตะวันตกใช้เป็นข้ออ้างในการแทรกแซงและเข้ายึดครองไทยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ